นี่ก็คือ Libra Dohko นั่นเองครับก็เป็นหนึ่งใน 12 โกเซนสถิตลัคนาราศีตุลนะครับ หรือก็คือตาชั่งนั่นเองนะครับ โอ้โห ดูครับ ยังหล่อนะครับ นี่เป็นไงครับ แล้วนี่ก็จะเป็น detail รายละเอียดของ Saint Seiya Version มังงะนะครับ ซึ่งจะมี detail รายละเอียดของชุดโกคอที่จัดเต็มมากกว่าแบบอนิเมะนะครับ นี่มันก็จะมีรายละเอียดที่โอ้โหทั้งตัวเลยครับ นี่โดโกสำหรับค่ายโบคีที่เป็นเซต2นะก็จะมีจุดเด่นนะครับ คือมันสามารถที่จะถอดหมวกถอดหน้ากากได้นั่นเองนะนี่คือจุดดีของเซตนี้ wave นี้เลยนะหน้ากากของเขาจะเป็นหมวกนะเป็นหมวกกันน็อกเลยนะ แบบนี้เลยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นหมวกกันน็อกนะ ซึ่งก็แหมก็จะว่าจะถอดเต็มๆก็ไม่ได้นะ เพราะมันมีปอยผมด้านหลังติดมาด้วยนะ นี่เวลาใส่นี่ก็คือถอดเลยนะ เดี๋ยวผมขอดึงทั้งหัวเลย เนี่ยปอยผมด้านข้างของโดโกมันจะเป็นยางนะ เวลาขยับอะไรก็จะไม่ติดขัดนะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีเลยอ่ะ การจะใส่หน้ากากของโดโกนี่ค่อนข้างจะลำบากนะ เพราะว่ามันต้องแงะทั้งหัวว่ะ เนี่ยเอามาทั้งหัว ก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เอาเขามาปึ๊บนี่ล็อกเอาไว้นะ แล้วก็นี่เนี่ยประมาณนี้ครับ ได้หัวโดโกแล้วแล้วเวลาใส่ก็เอานี่ครับไว้ผมล็อกที่คอไว้ปึ๊กนี่ก็จะเป็น Libra Dohko แบบ 100% แล้วนะ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูจุดขยับครับ จุดขยับของหัวไลบ้านะครับ ก็สามารถหมุนได้อิสระเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นผมแบบเป็นยางอย่างเงี้ย จะขึ้นก็ขึ้นได้นิดนึงนะ เพราะมันติดผมข้างหลัง เวลาเงยเวลาก้มลงก็ก้มลงได้เยอะหน่อยนะนี่ประมาณนี้ ช่วงหน้าอกก็อย่างนี้เลยครับ นี่คือไปได้เยอะนะ แล้วหัวไหล่ก็ยกขึ้นได้หน่อยนึงนะ แบบนี้ครับ ส่วนข้างนี้นี่คือติดโล่แล้วนะ ยกได้ประมาณนี้นะแขน ตรงข้อศอกก็สามารถหมุนได้นะ360นะ หมุนได้เลยนะ เป็นจอยเดียวนะ ไม่ใช่ double joint นะ สามารถพับแขนได้ประมาณแค่นี้นะครับ ข้อมือก็หมุนได้นะ360เป็น ball joint นะนี่ตรงกระโปรงหน้าก็ติดนะ เพราะว่ามันติดตรงเข็มขัดหัวเข็มขัดมันละ แต่นอกนั้นก็ได้นะ อันนี้ก็ติดนิดนึง ยกขาไปด้านข้างก่อนยกได้ประมาณหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวครับ มันกำลังใหม่นะ แบบใหม่มากอ่ะเนี่ยเตะไปข้างหลัง ข้อต่ออย่างแน่นนะครับ เตะไปข้างหน้าได้สุดขนาดนี้เลยดีแล้วก็ double joint นะงอได้ประมาณนี้2จังหวะ ข้อเท้าก็ขยับได้นะ โอ้โห นี่ครับ จุดขยับก็ถ้าไม่ติดพวกเกราะก็แทบจะเรียกว่า full action ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะฟูโคตรเท่ครับสำหรับ Libra Dohko สวยจริงนะ